กันเนาะนะครับ ทีแรกผมว่าจะขึ้นตอนเที่ยง แต่ก็ยังไม่ชัวร์ 100% นะครับ ไม่แน่ใจว่านะครับ คุณแม่จะมาตอนไหน ถ้าคุณแม่มาแล้วผมก็จะได้ไปที่วัดต่อนะครับ ก็บอกกับพระมหาไว้อยู่ว่า อาจจะไม่ได้ถือศีลแปดนะครับ อาจจะไปนุ่งขาวช่วงบ่ายนะครับ ก็ถือศีลห้าแต่นุ่งขาวก็เข้าไปนะครับ ต้องอยู่ดูแลบ้านครับนะครับ ผมต้องดูแลทรัพย์สินในบ้านไว้ เพราะว่าพ่อแม่ แม่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่เนาะนะครับ ไม่มีใครอยู่บ้านสองหลัง ไม่มีใครอยู่ก็ต้องอยู่ดูแลนะครับ เอาบ้านใหญ่มาอีกบ้านเอาจัดไปครับ มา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 เดี๋ยวน้องรอแป๊บหนึ่งครับนะครับ ผมขอบพระคุณมากครับนะครับ เดี๋ยวน้องรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ส่งขนมให้กับครูหนู ส่งขนมให้กับเจ๊ตุ๊กด้วยนะครับ ผมฝากครูหนูฝากเจ๊ตุ๊กด้วยนะครับ ยังไม่ได้เป็นผู้พันเนาะนะครับครูหนูกับเจ๊ตุ๊กก็ฝากพี่แตงด้วยนะครับ ผมบ้านใหญ่ไอ้แตงก็เอาเข้ามาเลยครับนะครับครูหนูกับเจ๊ตุ๊กก็จะได้ส่งขนมให้นะครับ แล้วก็มีพี่ๆท่านใดที่อยู่ด้วยเนาะคุณข้าวหอมก็ไปขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับข้าวหอมไปขึ้นไลฟ์แล้ว ถ้าอันผู้สาวข้าวหอมอยู่ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกหลังคาหนึ่งเนาะนะครับ บ้านข้าวหอมเขาก็สร้างหลังใหญ่เขาเสร็จแล้วเนาะนะครับ ผู้ติดตามเขาก็เป็นหลักหมื่นละหมื่น 20,000นะมั้ง 20,000หรือ 30,000นะครับ หลังใหญ่เขาตอนนี้เขาสร้างหลังที่สองแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ผมเว้นระยะก่อนนะครับ ผมยังไม่สร้างช่องอื่นหรอกนะครับ อยากจะให้พี่ๆหลายท่านให้มีบ้านช่องหลักช่องแรกให้ครบๆกันก่อนนะครับ หลายๆท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวมีช่องหลักกันครบกันทุกคนแล้วผมก็ยังจะสร้างช่องที่สองขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ผลักดันพี่ๆเพื่อนๆเราให้เต็มที่ไปก่อน อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งผมยังจะสร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมานะครับสำรองไว้นะครับ บ้านบ่าวตุ้ยก็ได้140นะครับ ได้140 150เองมั้งบ้านบ่าวตุ้ยนะครับ ขึ้นไลฟ์ได้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมก็ยังปล่อยไว้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะครับผมบ้านหลักบ้านหลักบ้านหลักมาแล้วนะครับ ผมเติมขนมให้กันได้เด้อบ้านไอแตงมาแล้ว บ้านไอแตงมาแล้ว สาวอีสานบ้านนานะครับ ผมสวัสดีคุณตุ้ยนะครับ ผมนะครับ ฝากส่งกำลังใจให้สาวบ้านนาด้วยนะครับนะครับ ผมสาวอีสานบ้านนานะครับ ผมนะครับ เติมกำลังใจให้กันนะครับนะครับ ฝากไอแตงช้างด้วยนะครับ ผมนะครับ บ้านหลักนะครับ แตงช้างนะครับ ผมนะครับขอตัวไปทำธุระก่อนครับนะครับ ผมได้ครับพี่แสงตะวันครับนะครับ ผมขอบพระคุณมากครับนะครับ ผมมาอยู่เต็มชั่วโมงเลยนะครับ ผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับ ผมไอ้แสงตะวันครับ ขอบพระคุณครับนะครับ ผมสวัสดีครับนะครับ ผมคุณแตงช้างจากสาวอีสานครับนะครับ ผมนะครับ พิมพ์ลงมานะครับนะครับ ผมท่านใดที่จะส่งขนมเนาะพิมพ์ลงมาเลยครับนะครับ ผมอีกแวบหนึ่งนะครับ ผมก็ให้นะครับ เติมขนมให้ครบกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้1 ชั่วโมงกับ3 นาทีนะครับ เติมขนมให้กับไอ้แตงเติมขนมให้กับครูหนู เติมขนมให้กับพี่เจ๊ตุ๊กก่อนนะครับ แล้วก็เติมขนมให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการหลังคาเนาะนะครับ เติมให้กันไปนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะครับ ผมนับถือทุกบ้านนะครับ ผมทุกท่านด้วยใจเนาะนะครับ ผม นับถือด้วยใจนะครับ ผมอบอุ่นนะครับ ผมที่ได้อยู่กับ YouTube ขอบพระคุณทีมงาน YouTube นะครับ ผมไม่ว่าที่ในไทยเราหรือต่างประเทศนะครับ ผมขอบพระคุณพี่ YouTube ขอบพระคุณทีมงานนะครับ ผมนะครับ พี่บุญนามสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บุญนามครับนะครับ ผม นะครับสวัสดีเจ้าบ้านค่ะนะครับ ผมพี่บุญนามพี่บุญนามรับประแจไหมนะครับ ผมถ้ารับบอกได้นะครับนะครับ ผม สวัสดีคุณแสงตะวันจากพี่สาวอีสานนะครับ ผม นะครับเจตุก็ขอบคุณคุณบุญนามชูแก้ว สวัสดีคุณบุญนามนะครับ ผม คุณบุญนามชูแก้วนะครับ ผม ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับ ผม นะครับ ที่วิ่งดันนะครับ ผมหลายๆที่หลาย ๆ บ้านเนาะนะครับ ผม สาวอีสานเจตุกสวัสดีค่ะนะครับ ผม จากคุณพี่บุญนำครับนะครับ ผม ดีค่ะสาวอีสานบ้านนาจากเจตุกครับนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ได้ครับนะครับ ผมขอบพระคุณพี่บุญนำครับที่แนะนำมาเนาะนะครับ ผมก็ถามเพื่อเป็นการให้เกียรติกันเนาะนะครับ ผมถ้าท่านใดต้องการจะรับก็ใส่ให้นะครับ ผมท่านใดที่ไม่ต้องการจะรับก็บอกมานะครับ ผมแล้วก็ เต็มใจนะครับ ผมที่จะช่วยเหลือและผลักดันซึ่งกันและกันนะครับ ผม แตงช้างสวัสดีค่ะจากพี่บุญนำครับ ก็จะมีเสียงตัด